อารมณ์ของผู้คนที่อยากเปลี่ยน
ครับ
อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่ประเด็นใหญ่ในขณะนี้ว่าฝั่งรัฐบาลที่บริหารอยู่ณปัจจุบันกำลังจะพ่ายศึกในการเลือกตั้งแบบหมอบราบคาบแก้ว
ครับก็แต่ว่าเขายังไม่เชื่อนะพี่โอฝ่ายรัฐบาลเนี่ยพรรครัฐบาลปัจจุบันเขาจะมั่นใจนะพี่โอไปสัมภาษณ์ลุงตู่เขาบอกว่าได้เป็นร้อย
อืม อ่า ผมฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมฟังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังมั่นใจในโพลของตัวเองและมั่นใจในคะแนนแต่ว่าลดเพดานลงมา
ครับ เรามาดูการคาดการณ์ดีกว่า
อ่า
นะตอนนี้เนี่ยครับการคาดการณ์ที่ไม่เกี่ยวกับโพลแต่เป็นการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์การเมืองต่างๆ
อ่า ของ นักวิเคราะห์และพรรคการเมืองครับ
นะ ครับเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสองร้อยสามสิบซึ่งโพลเนี่ยบอกว่าใกล้ๆสามร้อยนะ
อืม ใกล้ๆสามร้อยอ่า
นะ ก้าวไกลล่ะ
ก้าวไกลประมาณหกสิบห้า
ครับประชาธิปัตย์ล่ะ
ประชาธิปัตย์ประมาณห้าสิบห้า
ภูมิใจไทย
ห้าสิบสามถึงใกล้เคียง
ใกล้เคียงกัน นะรวมไทยสร้างชาติ
สามสิบห้าถึงสี่สิบ
อ้าวแล้วทำไมลุงตู่บอกว่าเป็นร้อย
ลุงตู่บอกว่าตอนนี้เนื่องจากเป็นพรรคใหม่กระแสไม่ไปก็บอกว่าพวกเรากำลังบอกว่าต่ำกว่ายี่สิบห้าไม่ใช่หรือแต่จะทำให้ดูว่าจะเกินยี่สิบห้า
ครับ อ่า
อ่า
แล้วก็พลังประชารัฐสามสิบลุงป้อมหวังตั้งเจ็ดสิบ
ลุงป้อมหวังตอนนี้ลดเพดานลงมาขอหกสิบ
ครับ ชาติไทยชาติไทยพัฒนาสิบสองประชาชาติหก
อ่า อ่า
ชาติพัฒนากล้าห้า
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทยห้าเสรีรวมไทยสี่อันนี้คือการคาดการณ์ยังไม่ใช่ตัวเลขจริงนะฮะ
การคาดการณ์ เป็นการคาดการณ์ของพรรคเป็นการคาดการณ์ของกรรมการบริหารพรรคและบรรดานักวิเคราะห์ก็ประเมินใกล้เคียงกัน
เพราะ อ่า ครับ
คราวนี้มาดูโอกาส ของปาร์ตี้ลิสต์กับ
ครับ
โอกาสของปาร์ตี้ลิสต์เป็นตัวหนึ่งที่จะไปเติมพลังให้กับพรรค
ใช่
ปรากฏว่าเฉพาะส้มกับ
แดง
แดงปาไปหกสิบกับ
ซึ่งอาจจะมากกว่านี้นะถ้าดูตามโพลนะเพราะว่ากรณีของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเลือกตามกระแส
อ่า ดูจาก popular นะ อืม
นะกรณีเขตอาจจะอีกเรื่องหนึ่ง
พี่ช้างดูนะกระแสพรรคในตอนนี้ไปไหนไปไหนเขาบอกว่าก้าวไกลทำไมมันแรงแรงขนาดเพื่อไทยยังแหยงกับกระแสว่าก้าวไกล
ครับ อ่า ที่สามเนี่ย
ที่ไปไกลในโลกโซเชียล
จะเป็นรวมไทยสร้างชาติใช่ไหม
ใช่
ราวๆสิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
นะประชาธิปัตย์สิบสองเปอร์เซ็นต์พลังประชารัฐแค่สี่นะ
ประชาธิปัตย์สิบสอง ภูมิใจไทยห้า
ภูมิใจไทยห้าพรรคอื่นๆเล็กๆห้าเปอร์เซ็นต์
นี่คือจำนวนปาร์ตี้ลิสต์เท่าที่มีการประเมินและมีโอกาสสูงมาก
ครับ
ประเด็นก็คือถ้าตัวเลข มันไม่โกหก
ครับ
และตัวเลขมันเป็นเช่นนี้โอกาสไหน ที่จะมาร่วมรัฐบาลและใครจะไปเป็นฝ่ายค้านล่ะ
ก็ ตอนนี้เนี่ยถ้าโอกาสการร่วมรัฐบาลนะฮะ
ครับ
น่าจะเป็นฝั่งฝ่ายค้านเดิมจริงๆชาติพัฒนากล้าเนี่ยไม่ได้ฝ่ายค้านนะครับเพียงแต่ว่าเขาถอนตัวจากรัฐบาล
ครับ เขาถอนตัวจากรัฐบาล
นะครับออกมาเนี่ยแต่ไม่ได้เป็นฝ่ายค้าน
อ่า
นะถ้าดูเพื่อไทยสองร้อยสามสิบก้าวไกลหกสิบห้าซึ่งเขามากกว่าเขาคิดว่าเขามากกว่า
หกสิบห้า อ่า ครับ
ไทยสร้างไทยห้าประชาชาติหกรวมไทย
ไอเสรีรวมไทยสี่
ชาติพัฒนากล้าห้าเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยสิบห้าเสียง
ชาติพัฒนาห้า อันนี้ตัวเลขที่มีการประเมินในคาดการณ์
ครับ อืม
ไม่ใช่ตัวเลขที่มาจากโพล
ส่วน
อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งรัฐบาลปัจจุบัน
อืม
นะประชาธิปัตย์ห้าสิบห้าภูมิใจไทยห้าสิบสาม พลังรวมไทยสร้างชาติสามสิบห้าพลังประชารัฐ
รวมไทยสร้างชาติสามสิบห้า สามสิบ
อ่า
ชาติไทยพัฒนาสิบสองนี่พรรคร่วมรัฐบาลครับ
น่า น่าจะไปฝั่งนู้นแล้วมั้งชาติไทยพัฒนา
จะตกที่
นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต่ถ้าลบชาติไทยพัฒนาไปเนี่ยนะ
ร้อยแปดสิบห้า อืม
จะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
เห็นไหมครับ
และถ้าลบประชาธิปัตย์ไปเนี่ย
โอ้
จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ
แสดงว่าแกนของการเมืองหลังจากนี้ไปจะเป็นแกนการเมือง
เพราะ
ที่พรรคมันจะเบี่ยงเบนจาก
พี่ พี่โอเคยได้ยินใช่ไหม
สิ่งเหล่านี้ อืม
ว่าประชาธิปัตย์บอกว่าไม่ได้ผูกขากับรวมไทยกับหรือพลังประชารัฐ
แน่นอนครับผมได้ยินกับหูได้ดูกับตา
ครับ
ประชาธิปัตย์บอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่คู่แข่งเขาเลยแต่พรรคที่เป็นคู่แข่งโดยตรงคือ
อืม
อยู่ที่ไหนจะสู้ทุกรูปแบบคือรวมไทยสร้างชาติ
ครับ อันนั้นคือสูตรสามร้อยยี่สิบห้าแต่ถ้าสูตรประมาณสักสามร้อยสิบหรือสามร้อยห้าเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะเป็นเพื่อไทยบวกประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาประชาชาติเสรีรวมไทยชาติพัฒนากล้ามันก็จะอยู่สามร้อยถึงสามร้อยห้า
อ่า นี่
สามร้อยห้าถึงสามร้อยสิบ
ตัวเลขเหล่านี้ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมผมบอกได้เลยครับ
ครับ อ่า
สมการนี้สูงอย่างยิ่ง
ครับ
อืม
อ่า
เพราะเป็นสูตรที่ลงตัว ปล่อยก้าวไกล ไปในฝ่ายค้าน
ไปดู
ดึง
ฮะ
ประชาธิปัตย์ที่เป็นฝ่ายค้านมืออาชีพและเชี่ยวชาญด้านการเมืองมาร่วมชะตากรรมทำให้สถานะรัฐบาลแข็งมากขึ้น
และก็ทำให้ฝ่ายค้านที่ระหว่างก้าวไกลกับภูมิใจไทยทำงานด้วยกันได้ไหม <laughs> เรียกไปกับลุงตู่ลุงป้อม
เขาเรียกปลามันคนละน้ำ
อ่า
เพราะฉะนั้นต่างคนต่างเดินครับ
ไปดูสูตรอื่นบ้างครับ
อ่าถ้าบอกว่าเป็นแบบนั้นเพื่อไทยไปจับมือกับพลังประชารัฐได้ไหมเอ
ก็ไปดูสูตรอื่นนะที่นั่น
อ อ่า มันมีโอกาสอยู่เหมือนกันถ้าสูตรสามร้อยสิบเนี่ยเพื่อไทยจะไปจับอย่างนี้แล้วดึงพลังประชารัฐออกมาร่วมได้ไหม
ครับ ครับก็เป็นไปได้แต่ก็มีข้อแม้แล้ว
ได้ คือ
ต้องไม่มีลุงป้อม
เห็นไหมครับนี่คือปัจจัยที่ทำให้กดดันสัญญาเดิมที่เคยไว้ไม่ว่าจะเป็น save private พานทองแท้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ปัจจัยตอนนี้เดินไปไม่ได้
อ่า แล้ว อีกสูตรหนึ่งรวมไทยสร้างชาติเป็นไปได้ไหม
รวมไทยสร้างชาติ
โดยไม่มีลุงตู่นะลุงตู่ยุติ
กรณีนี้ผมบอกได้เลยครับเป็นไปได้ยากแม้ว่าจะมีความพยายามของใครบางคนที่เป็น the man behind the scene
อ่าก็มีแต่ตอนหลังเนี่ยหัวหน้าพรรคเขาไปเล่นประเด็นชังชาติ
อ่า ใช่ มันทำให้ประเด็นว่าด้วยเรื่องของการที่เพื่อไทยไปจับกับรวมไทยสร้างชาติต่อให้ออกมาตรการว่า
อืม
มาเป็นรัฐบาลแห่งชาติก็ยากเย็นแสนเข็ญ
อืม ก็คือว่าโอกาสปิดทางค่อนข้างสูง
นี่พี่ช้างได้ยินสูตรนี้ไหม
อ่ะ
ได้รู้เรื่องว่ามี เครื่องบินลำหนึ่งนำพาใครบางคนไปพบปะกับใครบางคนที่ต่างประเทศไหม
อ่า เคยได้ยินได้ยินบ่อยด้วย แต่
เพื่อไปเปิดสูตรนี้แหละครับ
แต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมกับพี่โอคิดว่าเป็นไปได้ยาก
แต่ ยาก
นะครับและโอกาสสุดท้ายของสองลุงล่ะ
ยาก โอ้อันนี้
ลุงตู่กับลุงป้อม
เป็นไปได้สูงครับ
อ่ะ
ผมถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่จะมารวมกัน
ที่ถ้าหากว่าเดินไปสู่การเมืองข้างหน้าแล้วผลการเลือกตั้งไม่เป็นใจจะเป็นเช่นไร
อ่าแต่
ปรากฏสิ่งหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์หรือว่าพี่ตู่บอกชัดเจนที่สุดการเมืองคือการเมืองผลการเลือกตั้งออกมาเป็นเช่นไรยอมรับในสิ่งเหล่านั้นและหลังจากนั้น
อ่า เรามาดูทางรอดเนี่ยตอนนี้เนี่ยสองลุง
ตัวเองก็ไปตามเรื่อง อืม
ต้องหาทางรอดให้ตัวเองคือไปไปต่ออำนาจ
ถูก เออ
แต่ไม่รู้ว่าได้เป็นนายกไหมนะการไปต่ออำนาจคือลุยพื้นที่ในยุทธศาสตร์ที่ลุ้นผลเลือกตั้งได้
ครับ ลงนายทหารนะลงสมรภูมิแล้วสู้ศึกจนตัวตาย
อ่า ครับ ไม่หวานแล้ว ไม่หวานแล้วต่อไปนี้เจาะพื้นที่เลยประยุทธ์ประวิตรต้องจัดจันมาจับมือกัน
อ่า เออ
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้สูงครับ
แต่ว่าทั้งสองลุงเนี่ยเท่าที่ผมได้ยินบอกว่าหลังเลือกตั้งค่อยว่ากัน
อืม ใช่ลุงคนหนึ่งเป็นคนพูดในวงที่ทุกคนได้ยินกันพูดชัดเจน
แต่ตอนนี้ที่บอกว่าแต่ถ้า
ว่าใครตัวเลขดีกว่าคนนั้นนำ
ถ้าทางรอดจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ตัดคะแนนกันนะ
ถูก
ซึ่งตอนนี้ยากแล้ว
ตอนนี้ยากเพราะสนามมันบีบบังคับให้ต้องสู้กันแล้ว
อ่า
ต่อมาต้องทบทวนยุทธศาสตร์
อ่า
เพื่อประกาศให้ชัดว่าประยุทธ์จะไปต่ออีกสองปีแล้วจะเอาไง
คือเอาพีรพันธ์ไป
เออ
ไม่ได้แล้วต้องเอาลุงป้อม
ถูก
อะไรอย่างนั้นไหม
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะจะเอ็กกันได้
อ่า ครับแล้วฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ต่อมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาติตอนนี้ประเด็นใหญ่มันไม่ชัด
อ่า
และประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นทุกๆเวที ปรากฏว่ารวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐกลายเป็นลูกไล่ในเวที
อ๋อแล้วก็
ดีเบตการเมือง
แล้วก็ นั่นกันเองด้วยตัดคะแนนกันเอง
อ่า นี่คือประเด็นครับ
และไปดูซิว่าทั้งสองลุงเขาพูดยังไง
เออ
พลเอกประยุทธ์ที่พี่โอกับพี่วีไปสัมภาษณ์มาบอกว่าใครได้คะแนนมากคนนั้นเป็นนายกระหว่างสองลุง
<laughs>
นะซึ่งตรงนั้นก็นั่งหลายคนนะก็พูดกับหลายคนนะหมายความว่า
เออ ผมก็ไม่ว่าอะไร
หมายความว่าเขาพูดกันหลายคน
พูดในเวทีกลาง
อ่าหมายถึงว่าลุงตู่กับลุงป้อมพูดกันเอง
อ่า พูดกันเอง
และมีคนพยาน
คนอื่นได้ยิน
และลุงป้อมล่ะตอนที่เราไปสัมภาษณ์ลุงป้อมว่าไง
ลุงป้อมบอกว่าแล้วแต่ว่ารวมไทยสร้างชาติเขาจะเอายังไงแต่
อ่า
ใครได้มากกว่า
ก็คือ
คนนั้นก็เป็นเลย
ตรงกัน
เห็นไหม
แต่ปัญหาก็คือว่าทั้งสองลุงเนี่ยใครได้มากกว่าอาจจะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านแทน
<laughs> ได้เป็นครับ ประเด็นหลังจากนี้ไปต้องดูครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงปลายเหลือเวลาอีกเพียงแค่แปดวันจะเป็นห่วงเวลาที่อันตรายที่สุด
อ่า
ของสองลุงครับ
สองลุงนะ
และสองลุงถ้าจะเดินไปต่อในอนาคตข้างหน้า
อืม
จะต้องปรับบริบทครับและต้องแก้เกม
ก็ ตอนนี้มันทับกินคะแนนกันเองเพราะแฟนคลับซ้อนนะพื้นที่ก็ซ้อน
ถูก อืม
นะครับแล้วก็ฐานเสียงของตัวเองเนี่ยนะก็เรื่องของเนี่ยมันเหมือนกันนโยบาย
นี่ผมถามพลเอกประยุทธ์ครับ <coughs> พูดกับผมอยู่เรื่องหนึ่งคือรวมไทยสร้างชาติไม่ popular
อ่า
เหตุเพราะหนึ่งพรรคใหม่รวมตัวกันใหม่ สองคนที่มาทับซ้อนกับพื้นที่เดิม
ใช่
และคนที่มาเป็นอดีตสสที่มารวมตัวกัน
และ
อาจจะไม่ใช่เป็น popular
และอาจจะโดนอีกนะ
อืม
ว่าไอ้ที่ย้ายพรรคมาอีกพรรคที่ถูกย้ายที่เขานั่นนะไปทำลายพรรคเขาเขาบอกไม่ให้มา
อ่า เขาไม่ให้มาเพราะเขาบอกว่าคนเหล่านั้นคือคนที่ทำให้เขา
อันนี้
กระอักเลือดครับ
นี่เปรียบเทียบเขตนะฮะ
อ่า
ว่าตอนนี้โอกาสของพลังประชารัฐยี่สิบเอ็ดเขตเอ้ยยี่สิบหกเขต
ยี่สิบหกเขต
รวมไทยสร้างชาติยี่สิบเอ็ดเขตแต่ว่าลุงป้อมโอกาสมากกว่าลุงตู่
ยี่สิบเอ็ดเขต ถูก
แต่พอไปถึงเสียงปาร์ตี้ลิสต์ลุงตู่มีมากกว่าลุงป้อม
มีมากกว่าลุงป้อม
นะลุงตู่อาจจะได้ สี่ถึงห้า ล้านเสียงคิดเป็นคำนวณประมาณ
ถูก
สิบสี่ถึงสิบห้า คน
นี่คือความผันแปรของสองพี่น้องสองปอ
แต่ ลุงป้อมล่ะ จะเหลือแค่สี่คนเหรอ
ลุงป้อมประมาณเหลือประมาณสองล้านเสียง
อืม
สองล้านเสียงยังเข็นยากครับ
ถึงเปล่า ถึงเปล่า
เหตุเพราะอะไรรู้ไหม เพราะบ้านใหญ่และคนที่ลงเลือกตั้งในนามพลังประชารัฐขออย่างเดียวพี่ช้าง
เลือกผม
กาผม
พรรคช่างมัน
<laughs> เห็นไหมครับปัจจัยเหล่านี้จะเป็นตัวชี้วัดของสองปอว่าจะเดินหน้าไป
ไปดูแคมเปญสุดท้ายในโค้งสุดท้ายของแต่ละพรรคนะ
ต่อ ทางการเมืองอย่างไร
ต้องบอกว่า ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ชัดเจนครับ
ทำแล้วทำอยู่ทำต่ออันนี้แคมเปญแต่แรก
ประเด็นที่จะขยายให้เห็นคือที่ทำแล้วอ่ะเห็นภาพเรื่องนี้ทำยากนะแต่เห็นที่จะทำต่อคือเรื่องอะไรอันนี้ต้องฉายให้ชัด
อันนี้จริงเหรอที่พร้อมพร้อมดีเบตอ่ะผมว่าไม่จริง
ไม่ดีเบตครับ
ไม่ดีเบต
ไม่ดีเบตเพราะมองเห็นว่าการดีเบตจะไปนำไปสู่การโต้เถียง
อันนี้ คน คนออกมาพูดนี่คือดรแดก
อ่า
ธนกร
ครับ
ซึ่งตอนนี้ผิดแล้ว
ไม่ดีเบตผมซักถามชักชวนเรียบร้อยลุงตู่บอกว่า
ไม่ดีเบต ตั้งเป้าร้อยที่นั่ง
ไม่อ่า
ตั้งเป้าร้อยที่นั่ง
โอ้ไอ้นี่ฝัน
ยากแล้วอ่า
ถามลุงตู่ว่าสักเท่าไหร่ลุงตู่พูดชัดเลยก็โพลบอกว่าไม่ popular ไม่ใช่เหรอ
อ่า
จะยี่สิบห้าคนผ่านไหมสามสิบคนผ่านไหมสี่สิบคนผ่านไหมนั่นคือวิธีคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
อ่า ไปดูพี่ฮะลุงป้อม ลุงป้อมบอกว่าไม่ร่วมเพื่อไทยก้าวไกล
โอ้ อ่า
นะลงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งตั้งเป้าเจ็ดสิบสสก้าวข้ามความขัดแย้ง
ตอนนี้ ตอนนี้โค้งสุดท้ายที่ลุงป้อมกำลังทำนั่นคือจัดสรรพกำลังใหม่ครับเน้นคนที่พึงได้
อ่ะ อ่า
ปล่อยวางคนที่ไม่ได้
อ่า
ไอ้ห้อยไอ้โหนทั้งหมดจบแต่จะไปเน้นคนที่ปั้ง
คือ โฟกัส เรดาร์มากขึ้น
ถูก
จากวาน
ถูก
นะไปดู
นี่ นี่พี่ช้าง
อ่า
ลุงป้อมเป็นนายทหารเก่งอยู่เรื่องดูวิถีของ วิถีโค้ง
ไปดูเสี่ยหนูบ้างนะฮะเสี่ยหนูเนี่ยลุยพื้นที่อีสานเพราะเป็นพื้นที่หลักแล้วทิ้งภาคใต้วะ
อ่า โอ้ที่ใต้ตอนนี้เขาบอกว่าจะสร้างสะพานคล่อมนั้นน่ะเขาจะยึดที่อีสานและใต้ครับ
อ่า ครับ
เพราะอีสานจะถูกเพื่อไทยสอย
แล้วก็ และเจาะฐานเสียงบ้านใหญ่
เออ
ยึดสสเขต
พูดแล้วทำ
นะแต่ปัญหาก็คือว่าโอ้ตอนนี้สสเขตก็อ่วมนะ
อวมพี่ช้างนี่ในพรรคภูมิใจไทยมีการบอกว่าจะ
ครับ
มีคนบางคนใช้โพลที่ทำเองเคาะประตูบ้านเองมาเป็นเมนครับ
ครับ อืม
เมนหลักแกนหลักใครต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปล่อยเลยที่สัญญาไว้จบแต่ใครที่เกินห้าสิบเมื่อไหร่อันนี้เขาบอกว่า on top
อ่า
เพื่อนำไปเป็น
เอาทรัพยจัดทรัพยากรใหม่
สรรพกำลังอ่า
นะจัดทรัพยากรใหม่ไปเล็งเป้าหมายประชาธิปัตย์ตอนนี้ชูภาพเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตและการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ถูก นี่ชูเรื่องของประชาธิปไตยที่สุจริตไม่มีธนกิจการเมืองเป็นคนครอบงำและแก้รัฐธรรมนูญครับจะโดนหรือไม่ไม่มีใครรู้
ครับ อ่า และก็จะอัดฉีดเศรษฐกิจอีกหนึ่งล้านล้านบาทเพื่อที่จะดัน
อืม
จี ดี พี ให้โต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ได้
ตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็พลิกเกมอีกตัวหนึ่งนโยบายอีกชุดหนึ่งสถาบันการเมืองเก่าแก่ชุดหนึ่งแต่สิ่งที่ทำคู่ขนานกันไปนั่นก็คือความแม่นในตัวพื้นที่
อ่า
นำสสเขตกลับมาให้ได้เพราะเชื่อมั่นว่ากระแสพรรคมี
คือ ประชาธิปัตย์เนี่ยไปโฟกัสภาคใต้เป็นหลักแล้วตอนนี้เอา
อืม ครับ
ส่วนคุณท็อปวราวุธเป็นไงครับ
เป็นคนรุ่นใหม่และตอนนี้เด่นที่สุดว่าด้วยเรื่องของโลกร้อน
อ่า ครับ
และทำให้ พืชผลทางการเกษตรดีขึ้นเกษตรกรซื้อง่ายขายคล่อง
เอาจริงๆโฟกัสอยู่ที่ภาคกลางเก้าพื้นที่เป็นหลัก
อืม
และก็หวังปาร์ตี้ลิสต์
ปัญหาตอนนี้ที่พี่ท็อปต้องแก้โจทย์ให้ได้สุพรรณจะอกแตกหรือไม่
อ้าว
นครปฐมซึ่งเป็นจุดใหญ่
อ่า
ของกลุ่มใหญ่ที่สุดอยู่ที่นั่น
จะรักษา
จะรักษาเก้าอี้ได้หรือไม่
รักษาบ้านใหญ่ได้ไหมนะฮะ
อ่า
ส่วนที่ชาติพัฒนากล้านะเน้นสสโคราชเขต
นี่ตอนนี้ที่โคราชยืนพื้น
อืม
ที่ลุ้นอยู่อีกที่หนึ่งนู้นที่ใต้นน
ครับ
นะว่าจะกระแสจะกลับมาเขตสักคนสองคนหรือไม่
อ่า ครับแล้วก็ชูคุณกรณ์แก้ปัญหาเศรษฐกิจอันนี้ชาติพัฒนากล้าไปทุกเวที
อ่า ไปทุกพื้นที่ประกาศลุยทุกแห่ง
ดีเบต
และตอนนี้ ลุยเรื่องเศรษฐกิจในทุกเวทีเพื่อฉายภาพเรื่องหนึ่ง
อ่ะ ครับ
ชาติพัฒนากล้าคือพรรคแก้ปัญหาเศรษฐกิจครับ
เพื่อไทยล่ะ
เพื่อไทยตอนนี้ ยังเดินอยู่แบบเดิมถ้าเป็นเครื่องยนต์รถยนต์ตอนนี้บอกว่าเครื่องตื้อๆเลือกให้ขาดเกินสองร้อยห้าสิบนี่ยาวนานมาแล้ว
เนี่ย อ่า
ชูเงินดิจิตอลหมื่นล้าน
ก็ผ่านไปแล้ว
หนึ่งหมื่นบาทก็ผ่านไปแล้ว
เศรษฐาลุยพื้นที่แต่ที่บอกนะครับ
ก็เข็นออกมา
ว่าพอคะแนนนิยมไม่ดีเท่าไหร่
อืม
ก็จะเข็นคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งตอนนี้กำลังพักฟื้นและก็
ถูก ให้ออกมา
เราจะเห็นในสัปดาห์หน้าเขาบอก
ปฏิกิริยาของอุ๊งอิ๊งมีผลต่อมวลชนและมีผลพลังอีกตัวหนึ่งคือสามารถไปสู้แข่งกับพิธา
อ่า อ่า
ได้แบบหมัดต่อหมัด
อ่า
อ่านี่คือจุดดี
ถ้าชูคนรุ่นใหม่อุ๊งอิ๊งก็คนรุ่นใหม่อายุน้อยกว่าด้วย
ถูก เพื่อทอนคนกลับมา
พิธาล่ะ ก้าวไกล ไม่ร่วมรัฐบาลสลายการชุมนุมและรัฐบาลไม่เอาสามปอ
รัฐประหารอ่า
นะเปลี่ยนและก็ตอนนี้เปลี่ยนประเทศ
กาก้าวไกลครับปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจากแคมเปญของก้าวไกลคือคนรุ่นใหม่ไปไหนก็พ่อส้มไปไหนก็ใช้มอตโต้ว่านี่คือไม่ได้ไปดูเวทีหาเสียงแต่กำลังไปดูคอนเสิร์ตไปดูดารา
ไปดูดารา ไปดูดารานะ
ปรากฏการณ์เนี่ยเหล่านี้ในเชิงจิตวิทยาทำให้ popular มันเพิ่มขึ้น
ขึ้นนะบางพรรคเนี่ยรวมไทยสร้างชาติบอกว่า ไอ โอ
ครับนี่คือตัวปัญหา
ไอโอ
มาดูอีกพรรคหนึ่งไทยสร้างไทยครับต้องยอมรับอยู่เรื่องหนึ่งสุดารัตน์เกยุราพันธ์มีเสียงอยู่ในพื้นที่อีสานมาก
อ่า อืม
วิธีเดียวที่จะทำได้ดึงอีสานกลับมาและขจัดความขัดแย้ง
เน้น เน้น ทางรอดคือเลือกเลือกอะไร ไทยสร้างไทย
ขจัดความขัดแย้ง
นะฮะ เน้นเรื่องเศรษฐกิจ เอส เอ็มอี
คนตัวเล็ก
คนตัวเล็กนะพุ่งเป้ากทมอีสานตอนนี้น่าจะพุ่งอีสาน
ตอนนี้ เจาะพื้นที่เจาะพื้นที่อีสานให้มากที่สุดเพื่อเอาคะแนน
มากกว่านะครับ
popular มาสร้างเป็นคะแนนพรรคครับ
ครับ ครับ
นี่คือแคมเปญโค้งสุดท้ายของบรรดาพรรคการเมืองที่กำลังขับเคลื่อน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแน่นอน ความรู้สึกของผู้คนกระแสนั้น กำลังแซงริ้วฝั่งอนุรักษ์นิยมครับ
เดี๋ยว